สวัสดีครับ ผมนายยุทธภูมิ ห้าวหาญ ม ห้า สามเลขที่สิบครับ วันนี้จะมาทำโจทย์ฟิสิกส์ข้อที่หนึ่งกันนะครับ วัตถุก้อนหนึ่งมีมวลสองร้อยกรัมวางชิดกับแป้นที่มีสปริงยึดไว้ด้านล่างของพื้น เอียงทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับ ค่าคงตัวของสปริงมีค่า หนึ่งหมื่น นิวตันต่อเมตร อัดวัตถุนี้ให้ความยาวของสปริงหดเข้าไป สี่ เซนนะครับ จากความยาวปกติคือหดเข้าไปจากตำแหน่งสมดุล สี่ เซน และปล่อยให้วัตถุนี้เคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียง ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นเอียงกับวัตถุมีค่า ศูนย์จุดสอง ขอวาดรูปกันก่อนเลย ครับ หลังจากที่วาดรูปเสร็จแล้ว นี่คือภาพเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ คือเรากดแรง F ตรงนี้ ทำให้สปริงหดเข้าไป สี่ เซนนะครับ ครับ หลังจากที่วาดรูปเสร็จแล้ว นี่คือภาพเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ คือเรากดแรง F ตรงนี้ ทำให้สปริงหดเข้าไป สี่ เซนนะครับ ครับ ภาพเหตุการณ์ที่สองก็คือ เราปล่อยวัตถุนี้ให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียงก็คือ มีแรง F ตรงนี้ดันวัตถุขึ้นไปนะครับ ซึ่งพื้นมีแรง friction คือหรือแรงเสียดทานครับ ต้านการเคลื่อนที่ไว้อยู่ ต้านไปทางนี้ครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้มีแรง เอ็ม จี คือเราสามารถแตกแรงได้ก็คือ แตกไปทางนี้เป็น เอ็ม จี sin สามสิบ นะครับ เราแตกลงมาตรงนี้เป็น เอ็ม จี cos สามสิบ นะครับ แตกปุ๊บแรงตรงนี้ก็หมดไป ซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เขาให้หาวัตถุจะเคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียงได้ไกลเท่าใด เมื่อวัดจากจุดเริ่มปล่อยและสูงจากพื้น สอง เมตร ก็คือจุดเริ่มปล่อยคือจุดนี้ครับ และได้ไกลเท่าไหร่คือวัตถุเคลื่อนที่ถึงตรงนี้ S ที่เราต้องหาครับ ก่อนอื่นเลยผมขอกำหนด H ตรงนี้เท่ากับศูนย์ก่อนครับ เราจะได้คิดง่ายขึ้น จากกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ พลังงานจุดที่หนึ่งจะมีค่าเท่ากับพลังงานจุดที่สอง จุดที่หนึ่งมี อี พี เอส ครับ ก็คือพลังงานศักย์ของสปริง จุดที่สองมี อี พี ครับ คือศักย์โน้มถ่วง บวกกับ W friction ครับ ก็คืองานของแรงต้านครับ ก็คืองานของแรงต้าน S สูตรก็คือหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองครับ อี พี คือ เอ็ม จี เอช ครับ W friction ก็คือ เอฟ เอส ครับ ซึ่ง F ตรงนี้นะครับ ก็คือ new n ซึ่ง n ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี cos ครับ เพราะเนื่องจากเป็นแรง action กับ reaction ครับ action กับ reaction ครับ นี้เราแทนค่าคือ หนึ่งส่วนสอง คือ หนึ่งหมื่น ครับ x คือ สี่ส่วนร้อยครับ M เขาให้มา สองร้อย กรัม เขียนเศษส่วนต่ำคือสองส่วนสิบ G สิบ ครับ H ตรงนี้ คือความสูงของตรงนี้นะครับ เราหาได้จากสามเหลี่ยมตรีโกณ H ตรงนี้เป็นข้าม S ตรงนี้เป็นฉากครับ ข้ามส่วนฉากก็คือ sin นะครับ อันนี้ก็เป็น sin สามสิบ เท่ากับ H ส่วนด้วย S นะครับ ย้ายตรงนี้ไปเป็น S sin สามสิบ เท่ากับ H นะครับ พอเรารู้ค่านะครับ เราก็แทนค่าไป อันนี้เป็น S sin สามสิบ sin สามสิบ คือหนึ่งส่วนสองครับ บวกกับ นิวเขาให้มา ศูนย์จุดสอง ครับ M คือสองส่วนสิบ G คือสิบครับ cos สามสิบรู้สามส่วนสองครับ แล้วก็คูณด้วย S ครับ นี้คิดเลขออกมาก็จะได้เป็นแปดครับ ตรงนี้ได้เป็น S บวกกับ ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วย S ครับ อันนี้เราดึงตัวร่วมออกมาก็เป็น S คูณกับหนึ่งบวก ศูนย์จุดสามห้า ครับ เท่ากับแปด เราย้ายตรงนี้ขึ้นไปหารครับ ก็จะได้เป็น S เท่ากับแปด หารด้วย หนึ่งจุดสามห้า ครับ คิดเลขออกมาก็จะเป็น ห้าจุดเก้าสาม เมตรครับ อันนี้คือคำตอบของ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับมาครับ เรามาหา หนึ่งจุดสอง กันต่อเลยครับ หาได้จากสูตรการเคลื่อนที่นะก็คือมีสูตรการเคลื่อนที่นะครับ มี v เท่ากับ u บวก at ครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ d ครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองครับด้วย ซึ่ง a ตัวนี้หาได้จากการเคลื่อนที่ของนิวตันก็คือ ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ อย่างแรกเราหา ซิกมา F กันก่อนเลย ซิกมา F คือผลรวมของแรง ซึ่งตรงนี้มีแรง F ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรง mg sin ตรงนี้ แล้วก็ mg cos ตรงนี้ครับ ก็จะเขียนได้เป็น F ลบ mg sin สามสิบ ลบ friction ก็คือ new mg cos สามสิบ นะครับ ที่เอามาลบกันเพราะว่ามันสวนทางกับการเคลื่อนที่ของ F F ตรงนี้ก็คือ เค เอ็กซ์ นะครับ ขอเป็นรูป เค เอ็กซ์ K เขาให้มา หนึ่งหมื่น คูณกับ สี่ส่วนร้อยครับ ลบกับ M คือ สองส่วนสิบ G สิบ sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสองครับ นิวคือ ศูนย์จุดสอง M สองส่วนสิบ ครับ G สิบ cos สามสิบ หรือ สามส่วนสองครับ คิดเลขออกมานะครับ ตรงนี้ คิดเลขออกมานะครับ ซิกมา F ตรงนี้จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหกห้า ครับ เนี่ยเป็นนิวต่อไปนะครับ พอเรารู้แรงของซิกมา F แล้ว เราก็มาแทนในสูตรเลยครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F คือ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหกห้า ครับ เท่ากับ M คือ สองส่วนสิบ ครับ คูณด้วย A ดังนั้น A ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับครับ เรามาหาความเร็วกันครับ ต่อไปนะครับ เรามาหา หนึ่งจุดสอง กันต่อเลยครับ ยูที่ครับ ความเร็วนั้นเราหาได้จากสูตรการเคลื่อนที่นะก็คือ สูตรการเคลื่อนที่นะครับ มี v เท่ากับ u บวก at ครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ d ครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองครับ แล้วก็ s เท่ากับ แล้วก็ s เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นสูตรตัวนี้นะครับ เพราะว่าเรารู้ s เขาให้หา t และ a เราก็สามารถหาได้ด้วย ซึ่ง a ตัวนี้หาได้จาก การเคลื่อนที่ของนิวตันก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ อย่างแรกเราหา ซิกมา F ก่อนเลย ซิกมา F คือผลรวมของแรง ซึ่งตรงนี้มีแรง F ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรง mg sin ตรงนี้ แล้วก็ mg cos ตรงนี้ครับ ก็จะเขียนได้เป็น F ลบ mg sin สามสิบ ลบ friction ก็คือ new mg cos สามสิบ นะครับ ที่เอามาลบเพราะว่ามันสวนทางกับแรง F นะครับ สองตัวนี้ F ตรงนี้ก็คือ kx นะครับ ขอเป็นรูป kx k เขาให้มา หนึ่งหมื่น คูณกับ สี่ส่วนร้อยครับ ลบกับ m คือ สองส่วนสิบ g สิบ sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ครับ new คือ ศูนย์จุดสอง m สองส่วนสิบ ครับ g สิบ cos สามสิบ รูทสามส่วนสอง ครับ ตรงนี้ คิดเลขออกมานะครับ ซิกมา F ตรงนี้จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหกห้า ครับ เนี่ยเป็นนิวตัน ต่อไปนะครับ พอเรารู้แรงของ ซิกมา F แล้ว เราก็มาแทนในสูตรเลย ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ F ตรงนี้ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหกห้า ครับ ต่อไปนะครับ พอเรารู้แรงของซิกมา F แล้ว เราก็มาแทนในสูตรเลยครับ ซิกมา F เท่ากับ M A ซิกมา F คือ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหกห้า ครับ เท่ากับ M คือสองส่วนสิบครับ คูณด้วย A ดังนั้น A ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ นะครับ เรามาหา t กันต่อเลย หาจากสูตร S เท่ากับ ut บวก หนึ่งส่วนสอง at กำลังสองครับ u ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มวัตถุไม่ได้มีความเร็วครับ S ตรงนี้คือ ห้าจุดเก้าสาม ครับ ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือหนึ่งส่วนสอง A คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองห้า คูณกับ t กำลังสองครับ งั้น t กำลังสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเก้าห้า ครับ หรือ t เดียวมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ครับ ปัดขึ้นเป็น t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับ หน่วยเป็นวินาทีครับ ก็ขอจบวิธีการแสดงวิธีทำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ